รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันพฤหัสบดี สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พบกับมุ้ยมาแล้ว รายงานตัวยามเช้านะคะ หกโมงเช้าเวลาดีค่ะ ที่เราจะไปติดตามข่าวสารด้านการเกษตรกัน ในช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดต ประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ นายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่าตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินงานโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลังแบบครอบคลุมพื้นที่ใน สี่แสน ไร่วงเงิน หนึ่งจุดสาม พันล้านบาทเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาซึ่งดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้สั่งการให้กรมส่งเสริมการเกษตรเร่งดำเนินการเฝ้าระวังและป้องกันการระบาดสร้างการรับรู้ให้กับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรและเกษตรกรเพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรตื่นตัวตระหนักรู้ถึงความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นและส่งเสริมให้เกษตรกรหมั่นสำรวจติดตามการระบาดในแปลงปลูกของตนเองอย่างสม่ำเสมอสำหรับแผนการดำเนินงานของโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลังแบบครอบคลุมพื้นที่มีแผนดำเนินการดังนี้ หนึ่ง สร้างการรับรู้และชี้แจงโครงการให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและเกษตรกรเป้าหมาย สอง สำรวจชี้เป้าพื้นที่ระบาดควบคู่ไปกับรับสมัครแปลงพันธุ์สะอาด สาม ทำลายต้นเป็นโรคและชดเชยค่าทำลายให้เกษตรกร สี่ สนับสนุนท่อนพันธุ์มันสำปะหลังสะอาดและโอนเงินค่าท่อนพันธุ์ให้เกษตรกรเจ้าของแปลงพันธุ์สะอาดที่เข้าร่วมโครงการ ห้า ติดตามประเมินผลและดำเนินโครงการควบคู่กับการใช้มาตรการทางกฎหมายพระราชบัญญัติกักพืช พศสองพันห้าร้อยเจ็ด ทั้งนี้การชดเชยการทำลายเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะต้องทำลายต้นที่เป็นโรคและพักแปลงให้แล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นคณะทำงานระดับตำบล อำเภอ จังหวัดจะดำเนินการตรวจสอบผลการทำลายว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือไม่ก่อนจะส่งผลการตรวจสอบให้กรมส่งเสริมการเกษตรทราบและตรวจสอบข้อมูลเกษตรกรที่ผ่านหลักเกณฑ์อีกครั้งก่อนส่งข้อมูลให้ธกส.
เพื่อโอนเงินชดเชยค่าทำลายให้เกษตรกรนายพยอมสวัสดีสหกรณ์จังหวัดหนองคายเป็นประธานในการประชุมสมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการสนับสนุนการดำเนินการส่งเสริมอาชีพสมาชิกสหกรณ์เลี้ยงปลาบึกในบ่อดินที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองคายร่วมกับสำนักงานประมงจังหวัดหนองคายจัดให้มีขึ้นโครงการสนับสนุนการดำเนินการส่งเสริมอาชีพสมาชิกสหกรณ์เลี้ยงปลาบึกในบ่อดินที่จัดขึ้นครั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้สหกรณ์นำความรู้และส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงปลาบึกให้เป็นทางเลือกไปสู่สมาชิกสหกรณ์เพื่อให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากการประกอบอาชีพเดิมที่มีอยู่แล้วและเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการบูรณาการองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีโดยนำองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีมาปรับปรุงให้สอดคล้องกับพื้นที่ของตนเองและเชื่อมโยงตลาดกับงานโครงการต่างๆของกรมส่งเสริมสหกรณ์และหน่วยงานภายนอก
ครับสำหรับการเลี้ยงปลาบึกในบ่อดินนั้นเป็น ปลาชนิดหนึ่งที่กรมประมงนะครับกำลังจะส่งเสริมนะครับ จากการทดลองงานวิจัยที่เราได้ทำการทดลองเลี้ยงมานั้นเราพบว่าการเลี้ยงปลาบึกในบ่อดินนั้นจะมีอัตราการเจริญเติบโตที่รวดเร็ว นะครับงานวิจัยนั้นทำการทดลองแค่หกเดือนจะได้ปลาบึกขนาดประมาณสองกิโลเศษ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ จึง น่าจะนำมาส่งเสริมให้เป็นปลาเศรษฐกิจตัวใหม่ของกรมประมงนะครับของเกษตรกรแล้วก็ผู้ที่สนใจในการเพาะเลี้ยงครับผมสำหรับเรื่องลูกพันธุ์นั้นนะครับกรมประมงในหลายๆจังหวัดซึ่งซึ่งมีการเพาะพันธุ์ปลาบึกอยู่ทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็สามารถไปซื้อปลาบึกสายพันธุ์แท้ นะครับได้จากหน่วยงานของกรมประมงตามศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดหรือศูนย์วิจัยการพัฒนาประมงน้ำจืดของกรมประมงครับ
อัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงหน้าค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ